วันที่ 5 มกราคม 2567 นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายธวัชชัยอุบลพิทักษ์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่บริเวณอ่างกาหลวงอุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะนำน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปร่วมประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ เพื่อทูลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดเดือนกรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ จะนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จำนวน 3 แห่งไปร่วมประกอบพิธีดังกล่าวประกอบด้วยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดบุพารามอำเภอเมืองเชียงใหม่ อังกาหลวงอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง และขุนน้ำแม่ปิงบ้านเมืองณอำเภอเชียงดาว โดยระหว่างนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ จะดำเนินการบูรณะ และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งเรียบร้อย เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างสมพระเกียรติสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ ข่าว สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินนารายงาน